ถัดไปเขาจะ อธิบาย กระบวนการนะครับว่า absorption cycle เนี่ยทำงานยังไงนะครับ แต่ว่า เอ่อเดี๋ยวดูรูปนิดนึงก่อนนะครับ เดี๋ยวคืออย่างนี้ เดี๋ยวเราจะอ่านคำอธิบายเขาก่อนนะ เสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปอธิบายซ้ำที่รูปนะครับ แต่ว่าก่อนจะอ่านคำอธิบายเนี่ยดูรูปสักนิดนึงก่อนนะครับ คือ ด้าน นี้นะครับ ด้านนี้ของวงจรเนี่ยมันเหมือนวัฏจักรอัดไอทุกประการนะครับ มีคอยล์ร้อน วาล์วลดความดัน แล้วก็คอยล์เย็นนะครับ ส่วนก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยก็เอามาแทนที่คอมเพรสเซอร์นะครับ ทีนี้ ให้นึกภาพอันนี้ไว้ก่อนนะครับ ตรงทางออกของคอยล์เย็นเนี่ย มันจะต้องเป็น ไออิ่มตัวความดันต่ำอุณหภูมิต่ำใช่ไหมครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับก่อนเข้าคอนเดนเซอร์เนี่ย จะต้องเป็นไอ ร้อนยิ่งยวดนะครับ ความดันสูงอุณหภูมิสูงนะครับ เพราะฉะนั้นไอ้กล่องนี้ครับ กล่องนี้ จะต้องทำหน้าที่สองอย่างคือเพิ่มความดันกับเพิ่มอุณหภูมินะแทนที่ ของคอมเพรสเซอร์นะครับ ซึ่งเดี๋ยวเขาจะอธิบายว่า มันทำหน้าที่เพิ่มความดันเพิ่มอุณหภูมิยังไงนะครับ นะสุดท้ายกล่องนี้มีหน้าที่ทำให้ไอ อิ่มตัวความดันต่ำอุณหภูมิต่ำ กลายเป็นไอร้อนยิ่งยวดความดันสูงอุณหภูมิสูงให้ได้นะครับ นะลองอ่านที่เขาอธิบายก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวย้อนกลับมาอธิบายด้วยรูปอีกทีนึง ไอแอมโมเนียนะครับ ออกจาก evaporator นะครับ แล้วก็เข้าสู่อุปกรณ์ตัวแรกคือ absorber นะครับ ตรงนี้เนี่ยมันก็จะถูกทำให้ละลายนะครับ ถูกทำให้ละลายแล้วก็เกิดปฏิกิริยากับน้ำนะครับ ทำให้เกิดสารละลายแอมโมเนียน้ำนะครับ อันนี้เป็น exothermic reaction นะเป็นปฏิกิริยาที่คายความร้อนออกมานะครับ เพราะฉะนั้น ความร้อนก็จะถูกปล่อยออกมานะระหว่างกระบวนการ วิธีทำความเข้าใจง่ายๆก็คือว่า ตอนที่ ตอนที่แอมโมเนียวิ่งเข้ามาเจอกับน้ำเนี่ยแอมโมเนียเนี่ยมันเป็นไอนะครับ พอมันมาผสมกับน้ำแล้วกลายเป็นสารละลายเนี่ย ตัวไอแอมโมเนียเองเนี่ยก็มองภาพว่าเหมือนกับมัน ควบแน่นกลายเป็นของเหลว นั้นกระบวนการควบแน่นกลายเป็นของเหลวนี่มันต้องคายความร้อนออกมานะครับ ก็เลยกลายเป็น exothermic นะอันนี้เป็นวิธี ช่วยให้ เข้าใจได้ง่ายๆนะว่าทำไมกระบวนการตอนแอมโมเนียกับน้ำมันผสมกัน ตอนที่แอมโมเนียมันละลายในน้ำเนี่ยทำไมมันถึงคายความร้อนออกมานะครับ ปริมาณของแอมโมเนียครับ ที่สามารถละลายได้ในน้ำเนี่ย มันเป็นสัดส่วน มันแปรผกผันนะกับอุณหภูมิ ความหมายคืออุณหภูมิสูงละลายยากอุณหภูมิต่ำ เอาใหม่อุณหภูมิสูงละลายได้น้อยเพราะมันละลายได้ยาก ส่วนอุณหภูมิต่ำเนี่ยมันจะละลายได้มากละลายได้ง่ายนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง คล้ายๆหล่อเย็นนะครับหล่อเย็นตัว absorber นะเพื่อรักษาอุณหภูมิเนี่ยให้มันต่ำที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพื่อที่จะ ทำให้ปริมาณแอมโมเนียที่ละลายเนี่ยมันมีค่ามันเป็นไปได้สูงสุดนะครับ ตัวสารละลายที่เป็นของเหลวนะครับที่แอมโมเนียกับน้ำปนกันนี่นะครับ ซึ่ง มีแอมโมเนียเข้มข้นนะครับคำว่าเข้มข้นเขาใช้คำว่า rich นะครับ ซึ่งสารละลายที่มีแอมโมเนียเข้มข้นเนี่ยก็จะถูกปั๊มนะครับไปสู่อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า generator นะครับ นี้มีอุปกรณ์สองตัวนะ ปั๊มกับ generator นะครับ แล้วก็ความร้อนนี่ก็จะถ่ายเทจาก สารละลายเนี่ยนะครับ จากแหล่งความร้อนนะเพื่อมา ระเหยบางส่วนของสารละลายนะครับ ไอซึ่งมันมีแอมโมเนียมากกว่าเพราะแอมโมเนียมันระเหยง่ายกว่านะครับไอที่ระเหยออกมาเนี่ยอยู่ในอุปกรณ์ตัวนี้เนี่ย ซึ่งมันอยู่ใน generator นะครับ ตัว generator เนี่ยนะครับ ไอแอมโมเนียก็จะระเหยออกมานะครับไปผ่านอุปกรณ์อีกตัวที่เรียกว่า rectifier นะครับ ซึ่งตัว rectifier เนี่ยก็จะทำหน้าที่แยกน้ำนะครับ แล้วก็น้ำเนี่ยมันจะได้วนกลับไปที่มันก็จะวนกลับมาที่ generator นะครับ ส่วน แอมโมเนียนะครับซึ่งมีความดันสูง นะครับ ไอแล้วก็อยู่ในสถานะ ไอ เนี่ย มันก็จะเดินทางไปนะครับเข้าสู่ส่วนที่เหลือของของวัฏจักร นะครับ ก็คือไปเข้าคอยล์ร้อนวาล์วลดความดันคอยล์เย็นเหมือนเดิมนะครับ สารละลายร้อนนะครับ ระหว่างแอมโมเนียกับน้ำเนี่ย ซึ่งตอนนี้เนี่ยมันมีแอมโมเนียเข้มข้นน้อยแล้วนะครับเพราะว่ามันระเหยออกไปแล้วใช่ไหม มันก็จะ ลงมาผ่าน เครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนตัวหนึ่งที่เรียกว่า regenerator นะครับ ซึ่งมันจะถ่ายความร้อนออกไปให้กับ สารละลายเข้มข้นนะครับที่มาจากปั๊มนะครับ เสร็จแล้ว นะครับลดความดันลงนะไปสู่ความดันระดับ absorber นะครับ อ่านตรงนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยว มาพูดซ้ำอีกทีหนึ่งใน ด้วยด้วยรูปนี้นะครับเดี๋ยวอธิบายซ้ำอีกทีด้วยรูปนี้นะครับ